ประเทศไทย ดินแดนที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่งดงามอาหารอร่อยและรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์แต่ในความเงียบสงบนี้เองกลับแฝงไปด้วยพลังที่หลายประเทศไม่ทันสังเกต ทุกก้าวที่ไทยเลือกเดินมักจะไม่ใช่ก้าวที่ดังจนสะเทือนในทันที แต่เป็นก้าวที่ค่อยๆแทรกซึมลงไปในสมดุลของโลกก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลต่อทั้งภูมิภาคและบางครั้งก็กระทบไปไกลลบว่าที่ใครจะคาดคิด สิ่งที่ทำให้โลกไม่คาดคิดคือประเทศไทยไม่ใช่ผู้เล่นที่ออกมาแสดงบทบาทอย่างเปิดเผยบนเวทีโลกเสมอไป แต่กลับใช้กลยุทธ์ขององค์การเงียบรอจังหวะและเลือกที่จะขยับเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม วิธีนี้ทำให้หลายมหาอำนาจเผลอมองข้ามไทย แต่ทุกครั้งที่ไทยตัดสินใจเดินก้าวสำคัญ ผลลัพธ์ที่ตามมากลับทำให้ทั้งโลกต้องเหลียวมองและทบทวนใหม่ว่าประเทศเล็กๆที่ดูสงบนี้มีอิทธิพลมากกว่าที่คิด ลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใครเลย ทั้งที่รอบด้านเต็มไปด้วยประเทศที่เคยถูกยึดครอง ความสามารถในการรักษาเอกราชนี้ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากความสามารถในการปรับตัวเข้าหาขับเคลื่อนและเลือกข้างในเวลาที่ถูกต้องการเจรจาที่แยบยลการรักษาความสมดุลระหว่างมหาอำนาจและการสร้างเครือข่ายที่ยืดหยุ่น สิ่งเหล่านี้คือ ศาสตร์ขององค์การเงียบ ที่ไทยใช้มาตลอดไม่ต้องแสดงอำนาจด้วยการประกาศ แต่ใช้วิธีวางหมากเงียบๆจนสุดท้ายผลลัพธ์ทำให้โลกต้องยอมรับ ในศตวรรษที่ 21 โลกหมุนเร็วกว่าเดิมมหาอำนาจแข่งขันกันทั้งทางเศรษฐกิจเทคโนโลยีและการทหารหลายประเทศต่างชิงพื้นที่และอิทธิพล แต่ไทยกลับเลือกบทบาทที่แตกต่างออกไป การไม่รีบร้อนไม่แสดงออกเกินไปกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้ไทยมีอิสระในการตัดสินใจ โดยไม่ต้องแบกรับแรงกดดันมากเท่าประเทศอื่นๆ และสิ่งนี้เองที่กลายเป็นกุญแจสำคัญ ทุกการเคลื่อนไหวของไทยแม้เพียงเล็กน้อย แต่กลับทำให้มหาอำนาจต้องคำนวณใหม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองระหว่างประเทศที่ไทยใช้ท่าทีเป็นกลาง เชื่อมสัมพันธ์ทั้งตะวันตกและตะวันออก เศรษฐกิจที่ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุน การผลิตและการส่งออก หรือแม้กระทั่งการทหารที่หลายคนไม่ค่อยรู้ แต่ไทยกลับมีการพัฒนาที่ก้าวหน้าอย่างเงียบๆการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองและการจับมือกับหลายประเทศที่คนทั่วไปแทบไม่รู้รายละเอียดสิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าไทยไม่ได้หยุดนิ่งเหมือนที่หลายคนคิด แต่กลับกำลังเดินในเส้นทางที่โลกจับตาอยู่เงียบๆ ตัวอย่างที่เห็นชัดคือโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมอากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ หลายคนอาจคิดว่าไทยต้องพึ่งพาต่างประเทศเกือบทั้งหมด แต่แท้จริงแล้วมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการสร้างขีดความสามารถของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโดรนการสร้างยานเกราะการวิจัยระบบเรดาร์หรือแม้แต่แนวคิดในการสร้างเครื่องบินรบที่ออกแบบโดยวิศวกรไทย แม้โครงการเหล่านี้จะยังไม่ได้เปิดตัวในระดับโลก แต่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่กำลังเติบโตอย่างมั่นคง และถ้าวันหนึ่งก้าวเหล่านี้สำเร็จ โลกจะต้องประหลาดใจว่าไทยมีศักยภาพมากเพียงใด ในเชิงเศรษฐกิจทุกก้าวของไทยก็ทำให้ภูมิภาคสะเทือนเช่นกัน การเป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทานโลก การดึงดูดการลงทุนจากประเทศมหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกา จีนญี่ปุ่นและยุโรปทำให้ไทยกลายเป็นพื้นที่ที่ใครก็อยากมีที่ยืน การที่ไทยสามารถสร้างสมดุลระหว่างคู่แข่งเหล่านี้ได้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรักษาผลประโยชน์ของตนเองอย่างแนบเนียน ไม่เปิดเผยไม่ตะโกนแต่กลับทำให้ทุกฝ่ายต้องหันมาให้ความสำคัญ เพราะหากเสียไทยไปเพียงประเทศเดียว เครือข่ายการผลิตการค้าและเส้นทางยุทธศาสตร์ก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ทันที ในด้านการเมืองไทยอาจดูเหมือนไม่ได้ออกมาเป็นผู้นำภูมิภาคอย่างเปิดเผย แต่ความจริงแล้วไทยมีบทบาทที่ไม่อาจมองข้าม การเป็นประเทศที่เพื่อนบ้านต้องเข้าหา การเป็นพื้นที่สำหรับการเจรจาที่หลายฝ่ายเลือกใช้ และการที่หลายครั้งไทยถูกเลือกให้เป็นคนกลาง แสดงให้เห็นว่าแม้จะเงียบแต่ไทยกลับถูกวางไว้ในตำแหน่งสำคัญ ความเงียบนี้ไม่ใช่การนิ่งเฉยแต่เป็นการเลือกที่จะไม่เปิดเผยการ์ดทั้งหมดในมือ และรอให้ฝ่ายอื่นเดินมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นการที่ไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกทำให้ทุกการตัดสินใจของไทยส่งผลต่อเส้นทางการค้าและความมั่นคงพลังงาน โลกอาจไม่ได้ยินเสียงจากไทยบ่อยครั้ง แต่เบื้องหลังมหาอำนาจต่างรู้ดีว่า ไทยคือจิ๊กซอว์สำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการท่าเรือน้ำลึก รถไฟความเร็วสูงหรือเส้นทางโลจิสติกที่เชื่อมภูมิภาค ทุกอย่างล้วนมีไทยอยู่ในสมการ เมื่อพูดถึงการทหารหลายประเทศอาจมองว่าไทยไม่มีบทบาทสำคัญมากนัก แต่ความจริงแล้วไทยกลับมีเครือข่ายความร่วมมือที่กว้างขวาง ทั้งการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกา การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับยุโรป และความร่วมมือด้านยุทโธปกรณ์กับจีนและรัสเซีย สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีจากหลายแหล่ง และเลือกใช้สิ่งที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของตัวเอง การพัฒนาแบบเงียบๆนี้อาจไม่ถูกพูดถึงมากนัก แต่เมื่อถึงเวลาจำเป็นไทยสามารถแสดงศักยภาพที่น่าประหลาดใจได้ ทุกครั้งที่ไทยก้าวโลกมักจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่า การก้าวนั้นได้เปลี่ยนสมดุลบางอย่างไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาการค้า การสร้างพันธมิตรใหม่การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารก้าวเหล่านี้คือแรงสั่นสะเทือนที่ไม่ดังในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับสะท้อนเป็นแรงกระเพื่อมมหาศาล สิ่งที่ทำให้ไทยแตกต่างคือการไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงที่ดังที่สุด แต่เลือกที่จะเป็นก้าวที่หนักแน่นที่สุด ก้าวที่ไม่จำเป็นต้องรีบแต่เมื่อเดินแล้วกลับทำให้โลกต้องหันมามองใหม่ การเงียบของไทยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มอันอ่อนโยน และในวัฒนธรรมที่ดูสงบความเงียบนี้คือพลังที่ทำให้มหาอำนาจไม่กล้ามองข้าม เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกขององค์การแข่งขัน บางครั้งสิ่งที่เงียบที่สุดต่างหากที่สั่นสะเทือนมากที่สุด และไทยก็คือหนึ่งในนั้นประเทศที่เลือกจะเดินเงียบๆแต่ทุกก้าวกลับสะเทือนโลกอย่างที่ใครก็ไม่ทันได้ตั้งตัว